โอเคครับ หลังจากเราเรียนรู้เรื่องตัวเชื่อมแบบต่างๆแล้วนะครับ ไอ้ตัวเชื่อมต่างๆเนี่ย มันจะเป็นการตรวจสอบค่าความจริงของประพจน์ที่ได้จากการเชื่อมประพจน์ย่อยถูกไหมเป็นคล้ายๆกับ ค่าความจริงโอกาสค่าความจริงต่างๆ ทุกรูปแบบเลย แต่คราวนี้ถ้าครูกำหนดค่าความจริงของประพจน์นั้นๆไว้แล้วล่ะ เราจะหาค่าความจริงได้อย่างไร อย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างที่1ครูให้ P Q และ R เนี่ยเป็นประพจน์ครับผม เป็นประพจน์ประพจน์หนึ่งเลย ที่มีค่าความจริง เป็น จริง จริง และเท็จตามลำดับนะครับ ตามลำดับ จงหาค่าความจริงของ จงหาค่า ความจริงของ วงเล็บ P และ Q วงเล็บปิดหรือ R ครับผม P และ Q วงเล็บปิดหรือ R ตรงนี้แหละ เราต้อง เข้าใจก่อนนะครับ โจทย์มันจะออกมาประมาณนี้เลย โจทย์ในข้อสอบก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเขาจะให้ P Q R S T อะไรก็ว่าไปเนี่ยเป็นประพจน์ แล้วเขาจะให้ค่าความจริงมา ให้เรารู้นะครับว่ามันจะเรียงลำดับเสมอ เห็นไหม P Q R เป็นจริงจริงเท็จ หมายความว่าสิ่งที่เราต้องรู้ วิธีทำนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเลยคือ P เนี่ย เป็น จริง Q เป็น จริง และ R เนี่ยเป็นเท็จครับ นี่คือสิ่งที่เราต้อง ดูก่อนเลยนะครับว่าเขาให้อะไรมาเนี่ย P Q R เป็น จริงจริงเท็จตามลำดับ ในข้อสอบหรือในโจทย์จริงๆมันจะมีคำว่าและด้วยแต่คำว่าและมันเขียนยาวนะครับครูไม่ค่อยเขียนอ้าวแต่คราวนี้เขาให้หาวงเล็บ P และ Q วงเล็บปิดหรือ R ตรงเนี้ย วิธีทำ เราต้องจำตารางตัวเชื่อมให้ได้ครับเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมครูถึงต้องให้สอบท่องโอ้ครูมันไร้สาระมันเหมือนเด็กน้อยทำไมต้องมาท่องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการที่คล้ายๆกับบังคับให้เราจำนั่นแหละครับถ้าเราท่องได้แสดงว่าเราจำได้ถูกไหม มันก็เลยต้องสอบท่องจริงๆครูก็ไม่ได้อยากมากะเกณฑ์อะไรบังคับอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นการยืนยันว่าพวกเธอจำได้และพวกเธอได้จำ ถามว่าอุ้ยเดี๋ยวเด็ก จำได้เองครูทำบ่อยๆก็จำได้ใช่แต่การท่องได้มันจะทำให้เราทำได้เร็วและจำได้ดีขึ้นนะครับเราเลยต้องท่องแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเวลาสอบท่องเดี๋ยวเราจะได้สอบท่องกันเพราะฉะนั้นมาดูวิธีทำก่อน แล้วเราจะทำยังไงให้เราตั้งไปเลยนะครับ P และ Q หรือ R ตัวนี้อ่ะให้มันห่างๆกันหน่อย ใหญ่ๆนิดนึง แล้วทำยังไงต่อ ให้เราเอาค่าความจริงของมันเนี่ยมาเขียนข้างล่างมันได้เลยเนี่ย P เป็นจริง Q เป็นจริง R เป็นเท็จ เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับในทางคณิตศาสตร์เราทำในวงเล็บก่อนถูกไหมเราทำในวงเล็บก่อนเนี่ยให้เราขีดเส้นครับขีดเส้นเชื่อมตัวที่เราต้องการเชื่อมก่อนก็คือ P กับ Q ถูกไหม เรา P กับ Q ก่อนเราก็เชื่อม เนี่ยจริงจริงมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไร และถูกไหมครับมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายและ ตรงนี้แหละทำไมถึงต้องจำได้เพราะที่ครูทำได้เพราะครูจำได้ครับจริงและจริงมันคืออะไร จริงและจริงเปิดตารางดูนะครับทุกคนต้องเปิดตารางหรือถ้าใครท่องได้แล้วจะดีมากนะครับเพราะถ้าท่องได้เราจะรู้ว่าจริงและจริงมันจะเป็น จริง จริงและจริงเป็นจริงจำได้ไหมเครื่องหมายและจะมีโอกาสเป็นจริงแค่กรณีเดียวก็คือจริงและจริงนั่นเอง พอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหมือนตัวในวงเล็บเราเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับเราก็เอาตัวนอกวงเล็บกับตัวในวงเล็บมาเชื่อมกันบ้างครับมันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายอะไร หรือถูกไหมคราวนี้เราก็ต้องคิดแล้วว่าหรือเนี่ยเครื่องหมายหรือมันมีข้อจำกัดอะไรเด่นๆนะอ๋อเครื่องหมายหรือเนี่ยมันจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวก็คือเท็จหรือเท็จถูกไหมครับมันจะมีโอกาสเป็นเท็จแค่กรณีเดียวก็คือเท็จหรือเท็จ แต่เนี้ยมันเป็นจริงหรือเท็จมันไม่เข้ากรณีเดียวนั้นก็แสดงว่าคำตอบมันเป็น จริงเลยครับเนี่ย เราก็วงไว้เลยเนี่ยคำตอบของเราเป็นจริง แค่นั้นเลยครับก็ตอบได้เลย เพราะฉะนั้น สวยๆตอบให้สวยๆแล้วก็เขียนว่าตอบ วงเล็บ P และ Q หรือ R เนี่ย เป็นจริงครับผม ก็ตอบแค่นั้นเลยนะครับนี่คือการหาค่าความจริงของมัน อีกสักตัวอย่างหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งเพื่อความชัวร์ มันจะมีตัวนี้มาที่จะทำให้พวกเราผิดนะครับ ex 2ก็คือ ครูให้ P Q เนี่ย เป็นประพจน์PQ เป็นประพจน์จริงๆครูไม่ มันต้องเขียนไว้แหละในข้อสอบเขาจะเขียนว่าเป็นประพจน์เพื่อไม่ให้เราแบบสับสนมั่วไปเรื่อยนะครับแต่จริงๆครูอยากให้เรารู้นะว่าเราเรียนเรื่องตรรกศาสตร์เนี่ยเราต้องรู้นะครับว่าถ้าให้ตัวย่อ P กับ Q หรือ T กับ F เนี่ยเราต้องรู้ว่าอันไหนเป็นประพจน์อันไหนคือค่าความจริงนะครับ เป็นประพจน์ ที่มีค่าความจริงเป็นจริง มีค่าความจริง เป็น จริง และจริงตามลำดับนะครับ จงหา จงหา ค่าความจริงของนิเสธของ P ถ้าแล้ว Q ครับผม ตรงเนี้ย มันจะเป็นปัญหาของเราครับ มันจะเป็นปัญหาตรงไหน มันจะเป็นปัญหาตรงที่ เราอย่าลืมว่านิเสธเนี่ย มันคือการอะไรครับเปลี่ยนจริงเป็นเท็จ แต่ว่า มันมีในวงเล็บก่อนแล้วในวงเล็บเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายถ้าแล้วเรากระจายเข้าไปไม่ได้ถูกไหมครับ เราก็ต้อง ทำในวงเล็บก่อนเสมอ เนี่ยสิ่งที่เด็กๆจะผิดก็คือไม่ค่อยทำในวงเล็บก่อน วิธีทำ นิเสธอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเปลี่ยนทุกตัวนะครับก็คือทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาใส่นิเสธก็เหมือนทำในวงเล็บแล้วค่อยดูตัวนอกวงเล็บนะครับวิธีทำก็เหมือนเดิมเขียนตัวใหญ่ๆไว้เลยนะครับห่างๆกันนิดนึง P ถ้าแล้ว Q เราก็ใส่มันเป็นจริงกับจริงถูกไหมครับ เนี่ย คราวนี้แหละจริงถ้าแล้วจริงมันเป็นอะไรครับ เครื่องหมายถ้าแล้วจะเป็นเท็จอันเดียวก็คืออะไรครับถ้าจริงแล้วเท็จถูกไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นจริงแล้วจริง มันไม่เข้าคอนเซปต์เราก็รู้เลยว่ามันต้องตอบ จริงครับผม แต่ปัญหาครับมันมีอะไรด้วย มันมีนิเสธด้วยถูกไหมครับมันครอบด้วยนิเสธเนี่ย มันครอบด้วยนิเสธครับผม นิเสธของจริงก็เลยเป็นเท็จเนี่ยแล้วเราก็วงไว้ <laughs> โอ้พื้นที่มันเหลือน้อยนะครับเราก็ตอบเลยนะครับว่านิเสธของ P ถ้าแล้ว Q เนี่ย เป็น เท็จครับผมประมาณนี้เลย แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เราต้องเจอนะครับก็คือการทำย้อนกลับ การทำย้อนกลับ มันจะเป็นยังไงการทำย้อนกลับเราก็มาดูตัวอย่างที่3ครับ ตัวอย่างที่3เนี่ยค่อนข้างยากเลยเพราะมันต้องย้อนกลับนะครับ <coughs> เรามาดูนะครับก็คือ ถ้าครูกำหนด ให้ นิเสธของ P ถ้าแล้ว Q เนี่ย มันเป็นจริงครับผม มันเป็นจริงครับ P ถ้าแล้ว Q เนี่ย มันเป็นจริง จงหา ค่าความจริง จงหาค่าความจริงของ P และ Q เนี่ย ตรงนี้แหละครับที่มันจะยากมากเลย เพราะอะไร เพราะ ปกติ ประพจน์ที่มันรวมกันแล้วเนี่ยค่าความจริงเนี่ย มันเกิดเป็นจริงหรือเท็จเนี่ยไอ้ข้างในเนี่ยมันอาจมีหลายแบบถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องโฟกัสที่เครื่องหมายของมันดีๆนะครับแล้วก็จำข้อแม้ของมันดีๆ ส่วนใหญ่โจทย์แนวนี้จะเล่นกับข้อแม้ของแต่ละเครื่องหมาย มันจะเป็นสิ่งที่เราสังเกตเห็นของแต่ละเครื่องหมายเลยนะครับให้เราจำว่าแต่ละเครื่องหมายเนี่ยมีจุดเด่นยังไง <coughs> ดังนั้นเรามาดูถ้าแล้วครับ ถ้าแล้วเนี่ย เราต้องคิดแล้วว่าจุดเด่นของถ้าแล้วหรืออะไรที่โฟกัสของเราก็คืออะไรครับ จริงถ้าแล้วเท็จเนี่ยมันจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวถูกไหมครับแล้วคราวนี้ มันใส่นิเสธแล้วมันเป็นจริง เนี่ยเราก็ได้เลยวิธีทำ จาก อะไรครับจาก P ถ้าแล้ว Q เนี่ย เป็นเท็จ เป็นเท็จแค่กรณีเดียว ถูกไหมครับคือ จริงถ้าแล้วเท็จ แต่คราวนี้ จากโจทย์ เราว่านิเสธของ P ถ้าแล้ว Q เนี่ย เป็นจริง จากโจทย์เห็นไหมนิเสธของ P ถ้าแล้ว Q เนี่ยมันเป็นจริงถูกไหมครับ ถ้านิเสธของวงเล็บ P ถ้าแล้ว Q เป็นจริงหมายความว่าในวงเล็บต้องเป็นอะไรครับเราก็จะรู้เลยว่าจะได้ว่า P ถ้าแล้ว Q ที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยเป็นเท็จถูกไหมครับ เนี่ยคือสิ่งที่เราได้นั่นคือ P ถ้าแล้ว Q เป็นเท็จพอ P ถ้าแล้ว Q เป็นเท็จปุ๊บก็จากเลยจากกรณีเดียวที่เรามีนี่ไงจากกรณีเดียวเลยของเครื่องหมายถ้าแล้วเนี่ยก็คือจริงถ้าแล้วเท็จมันจะเป็นเท็จเราก็เลยรู้เลยว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย P เนี่ยเป็น จริงครับผมและ Q เนี่ย เป็นเท็จครับ เนี่ยตรงนี้สำคัญก็คือให้เราโฟกัสไว้เลยนะครับว่าถ้าเราเจอเครื่องหมายอะไรเนี่ยให้คิดถึงข้อจำกัดหรือจุดเน้นของเครื่องหมายนั้นๆได้เลยนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญของ การทำย้อนกลับไป คือเรารู้ค่าความจริงของ การรวมประพจน์แล้วแต่เราอยากหาว่าค่าความจริงของประพจน์ย่อยของแต่ละอันเนี่ยคืออะไรนะครับอันนี้สำคัญนะครับ ตัวอย่างก็จะเยอะหน่อยไม่ใช่ <laughs> อะไรนะแบบฝึกหัดมันจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าต้องฝึกอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญของเรื่องประพจน์หรือเรื่องตรรกศาสตร์ก็คือเราต้องหาค่าความจริงของหรือเท็จของประพจน์ให้ได้นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับ